จริงๆ หนูไม่เคยเห็นเลยนะ <laughs> ว่าแบบจะมีคนที่เป็นนักร้องนำอยู่ในวงถึงหกวง อะไรที่ทำให้พี่โป่งทำแบบนั้นได้หนูไม่
ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ
เพราะพี่โป่งว่า
<laughs> เออแต่ตอนนั้นเราไม่คิดหรอกเราก็แค่เปลี่ยนวงไปพัฒนาไปอยากได้ อะไรที่แปลกใหม่อยากลองอะไรแบบใหม่แล้วก็ไปข้างหน้าไปเรื่อยๆ ไม่ใช่มานั่งคิดหรอกว่า ไม่ใช่ว่าเราเริ่ม
ให้มองย้อนกลับไปก็ไม่รู้ว่าอะไรทำให้ตัวเองได้ชื่อว่าเป็นศิลปินนะคะที่สร้างวงดนตรีได้มากถึง หก วง ไม่ว่าจะเป็นวงแรกวัยมัธยมในนามนาออนนะคะ วงสมัยมหาวิทยาลัยอินเฟอร์โนค่ะที่จะแจ้งเกิดได้ก็ต้องยอมตื่นเช้าแต่มืดเลยนะคะไปเล่นสดหน้าโรงหนังตอน หกโมงเช้าในวันที่วงร็อกต้องสู้มากๆเพราะช่วงนั้นตลาดเพลงตกเป็นของเพลงป๊อปดิสโก้ไปซะงั้นค่ะจนมาถึงวันที่ได้เซ็นสัญญาสังกัดค่ายใหญ่โดยมีพี่เต๋อเรวัตพุทธินันท์นะคะดันดันให้เป็นวงป๊อปร็อกในนามโซดาฝีมือก็เข้าขั้นค่ะทำให้งานใหญ่ที่แกรนขึ้นในนามนะคะ The Olarn Project ซึ่งใช้เวลาอยู่นับปีกว่าที่เพลงอย่าหยุดยั้งจะดังไปทั่วประเทศค่ะ ร้อนแรงกว่าวงไหนๆต้องหินเหล็กไฟนะคะเน้นว่าต้องมีมือกีตาร์สองคนจนสร้างเพลงดังนับไม่ถ้วนเลยทีเดียวก่อนจะสานต่อเป็นวงร็อกสามชิ้นก็คือ The Sun ค่ะทั้งหมดหกวงที่พูดมามีนักร้องนำคนเดียวเท่านั้นก็คือพี่โป่งปฐมพงศ์คนนี้นะคะแถมยังรับหน้าที่เขียนเพลงด้วยนี่ก็คือเส้นทางที่ยาวนานถึง สี่สิบเจ็ด ปีของพี่โป่งค่ะถ้าเล่าก็ไม่รู้จบจริงๆนะคะเกิดเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ที่พี่โป่งจะชวนเพื่อนที่ร่วมสร้างวงกันมาตั้งแต่สมัยเรียนซึ่งร้างมือกันไปนานจนถึงรุ่นเก่าที่ยังร่วมทางเดินดนตรีมาด้วยกันเนี่ยมาขึ้นเวทีเดียวกันเป็นครั้งแรกเลยเป็นภาพของคนเบื้องหลังที่มีส่วนสำคัญในการสร้างผลงานขึ้นหิ้งทั้งนั้นเลยล่ะค่ะ
โชคดีที่ ทุกวงที่เล่นเนี่ย เป็นมือกีตาร์ที่ คุณภาพดี
ค่ะ
ทุกคนเล่นเก่งทุกคน แต่งเพลงได้ทุกคนอันนี้โชคดีที่ได้ร่วมงานกับ ระดับ เทพ <laughs> เทพทั้งหลายมีคนที่เคยดูเพลงในยุคที่ยังไม่มีผลงานตัวเองที่เล่นเพลง cover เพลงฝรั่งอย่างเดียวเนี่ย
อ๋อ
มีคนเคยดูเมื่อก่อนเคยเล่นที่แบบตามโรงหนังตอนเช้าๆเงี้ยก็จะมีแฟนเพลงด้วยตอนนี้ก็อายุเยอะแล้วนะ
ค่ะ
เขาก็ต้องมาดูผมว่าเขาจะจำได้ว่าผมเล่นเพลงอะไรโซดาไม่ได้เล่นคอนเสิร์ตเลย
อืม
ทุกคน กระเฮียดกระหือรือที่จะจะจะเล่นมาก
เคาะสนิมอะไรอย่างเงี้ยไหม
เพราะสนิมเลยเพราะสนิมเลยพอบอกจะเล่นมีคอนเสิร์ตปุ๊บโอ้โหดีใจกันซ้อม
ค่ะ
เอาเพลงมาเรียบเรียงใหม่จนจำไม่ได้แล้วเพลงเก่าไปยังไง
สี่สิบเจ็ด ปียังไม่มากพอจะทำให้ชาวร็อกรุ่นใหญ่วางมือวางไม้นะคะถามว่าทำไมเพลงเก่าหลายๆเพลงยังเป็นอมตะพี่โป่งบอกนะคะว่าไม่ว่าจะสังกัดวงไหนเพลงที่แต่งต้องเห็นสัจธรรมค่ะอย่างเพลงศรัทธาเพลงนี้นะคะก็ใช้กำลังใจกันให้กำลังใจกันหลายโอกาสเลยอย่างวงการกีฬาที่แฟนบอลไทยบางทีมเลือกใช้เพลงนี้ปลุกใจประจำการแข่งขันหรือจะเป็นกระแสเพลงเก่าที่ใช้ประกอบหนังโฟคิงค่ะก็ช่วยดันยอดวิวเพลงต้นฉบับไปถึงหลักล้านแล้วเกิดไวรัลน่ารักน่ารักของวัยรุ่นฟันน้ำนมแบบนี้นะคะ นี่ พากันตะโกนค่ะ ร้องหวาดระแวงกันลั่นหน้าเสาธงเลยนะคะ ก็ยังมีเรื่องเล่าจากรายการผีชื่อดังด้วยที่พาสายสยองขวัญอยากมาทำความรู้จักกับเพลงเพื่อเธอ กลายเป็นว่าได้แฟนเพลงกลุ่มใหม่ไปอีกนะคะ ขณะที่พี่โป่งก็ไม่ปล่อยให้ตัวเองติดอยู่กับแค่เพลงที่ชอบตามยุค คอยอัปเดตวงการเพลงโลกยุคใหม่ ก็เรียกได้ว่าเห็นเทรนด์อยู่ตลอดละค่ะ
อย่างเพลงที่ติดอันดับบิลบอร์ดมันก็ต้องฟัง
อ๋อ
อ่ะจำไหมว่าเขาทำอะไรกัน
ค่ะ
ทำไมทั่วโลกเขาถึง ฮิตอะไรอย่างเงี้ยนะเออแต่มันมันก็จะดูว่าเขาทำอะไรกันไม่ว่าเราจะอยู่จะขึ้นจะลงจะอยู่ใน อยู่ในเลเวลไหนของตลาดเพลงอ่ะ อาจจะไม่ใช่ยุคของเราแต่ เราจะเห็นรุ่นพี่หลายคนก็ลองร้องที่อายุเยอะๆก็จะมีกลุ่มแฟนคลับไปฟัง
ค่ะ
ผู้ใหญ่เลยนะอายุแปดสิบอะไรเงี้ยอย่างพูดถึงทอมโจนส์อะไรเงี้ยใช่ไหมมันจะมีคนไปฟัง แล้วถ้าเรายังมีอยู่งั้นอยู่เราก็ไม่จำเป็นต้องไปหยุด
คอนเสิร์ตพี่โป่ง สี่สิบเจ็ด ปี Rock Never Die นะคะ จะมีขึ้นวันที่ สิบแปด พฤษภาคม งานนี้พี่โป่งบอกเลยว่าอาจต้องร้องเพลงต่อเนื่องมากที่สุด ตั้งแต่เคยจัดคอนเสิร์ตใหญ่นะคะ คิดเอาไว้คุณผู้ชมไม่มากไม่น้อย สามสิบ เพลงไปเลยค่ะ